เป็นวิตามินเสริมแรงดินรนบ่ลืมให้เกียรติความจน มาก้าวพ้นทางเดินกันดาร โอ้ ฮะโอ้ฮะโอ้ละนอ โอ้ ฮะโอ้ฮะโอ้ละนอ โอ้ ฮะโอ้ฮะโอ้ละนอ โอ้ฮะโอ้ ฮะโอ้ฮะโอ้ ละนอ อายบอกหากันแล้วรับความเป็นอีสานได้บ่ กินปลาแดกไอหอมบ่นอฟังลำเป็นบ่นอเต้นนา ชีวิตเปื้อนฝุ่นต้นทุนก็หลายหัวใจอีสาน หากอายบอกว่าหากัน ต้องสอบให้ผ่านวิชา จีน ก็เพราะความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปล ว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียงพิณเป็นวิตามินเสริมแรงดินรน บ่ลืมให้เกียรติความจน มาก้าวพ้นทางเดินกันดารบ่ลืมให้เกียรติความจน ยัง ว้าลาวน้ำกันทุกคน มาเจอไทยบ้านเดียวกัน ขอบคุณค่ะ
ทักทายอีพออีเม FC แฟนคลับนะครับ ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ลาน แห่งนี้วันนี้ที่ ตลาดเสริมสุข บางบ่อนะครับวันนี้มายามพี่ยามน้องเป็นอีกมือหนึ่งเป็นอีกรอบหนึ่งมาแล้วพยุทธมาแล้วกับลูกสาวลา น้อง
แครอท
ว่า เจ้าของสิไปแค่หลอนจะได้เลยนี่ อันนั้นของมันตั้งหากแล้วก็ได้มาแล้วกับน้องอุ๋งอิ๋งออกแล้ว พี่น้องเข้าสู่ภายในได้เลยนะครับตอนนี้รายการแมวล่าพาเพลินมาแล้วประเทศนี้อ่ะปล่อยผีออกมาปล่อยผีออกมา
มาแล้วมา
เอาฮะเอ้ยแม่นี่หลีตินี่ คำว่าปล่อยผีคือปล่อยความสุขความสุขสนานความบันเทิงหน้าเวที
เสียลาเพิ่นก็มีสีสันเนี่ยพ่อ
ยังว่าแต่ละคนแมวเอง ผู้ที่เศร้ากินขนมสั้นและต่อจากนี้เป็นต้นไป
ขนมยังก็พอ
เขาท่านที่เศร้ากินเลย
เอาเพียงคือเศร้ากิน
ผู้เชียร์นะ แล้วผู้หญิงจะกินต่ออยู่
พ่อล่ะบ่ได้กินหลาเศร้ากินขนมหวาน
กินยาแก้แก้ดิ
โอ้
ยอมอายว่าแต่ว่าแก้
โอ้ ย
ตั้งแต่ยางออกมาล่ะก็เศร้ากินแล้วล่ะพ่อ
เจ้าเฒ่าซ้ำไหนแล้วเจ้าจะไปว่าอาย
กูก็อาย
อุ้ย แอวกับบ่มี มันแมนเบิดติพอ
ขาหมาแม่งเนี่ยบักฮะ
อ่ะเดี๋ยวให้อีกศิลปินสาวสวยผู้หนึ่งเดี๋ยวเช็คไม่เพิ่นได้แม่เพิ่นได้ไม่ตัว เพิ่นได้ไม่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ แต่สิฟังเสียงไม่เพิ่นสักกัน
ได้ก็
ได้ไม่
ได้ไม่
ใช่
บักนี่ได้เมียใหม่
เอออัน พญ
มัน เบิดมือเลยมึงนะ
เดี๋ยว พญการใช้คือหัวแห้งกว่าหมู่ถึง
ได้เมียไม่อีหลี
กูฆ่าแม่งหมดแล้ว
อย่าขากัน
ฮะ
มาน้ำกันอย่าไปหาเหตุกัน
เดี๋ยวเจ้าย้อนเจ้านอนอยู่เขาก็จะไปขาเจ้าคือกันล่ะ
ไม่ใช่หลอดไปอยู่เนาะขา
อาเต๋ามา
ไปใส่อีก
ไหน